โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย อันดับแรกเนี่ย ไข่เจียวเลย <laughs> ไข่เจียว ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ มุนอุยปุย <laughs> เขาเรียกเมนู มุนอุยปุย นะฮะ แล้วเรา ลองดูก่อนลงจาก ไข่เจียว ไข่เจียวเสียวสันหลัง <laughs> ไข่เจียวเสียวสันหลัง โอเค จวด ไข่เจียว เราทำแบบนี้แล้ว ส่วนอันนี้คือ นั่น นี่คือ ปลาดุก คั่วปลาดุก นี่คือ คั่วปลาดุกใส่ใบชะพลู คั่วปลาดุกใส่ผักอีเลิศว่ะ <laughs> แกงคั่วปลาดุกใส่ใบชะพลู รสชาติก็อร่อยนะ รสชาตินี่ จัดจ้านมากเลย อร่อย นะ มาเทียบกันกับ ไข่เจียวนี่นะฮะ ไข่เจียว เมื่อเทียบกับไข่เจียวเนี่ย ไข่เจียวอร่อยกว่า <laughs> โอเคแค่นี้แหละ บ๊ายบาย